ไปเลยไปเลย
ถึงร้านแล้วค่ะ ทานข้าวกันเถอะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่ร้านครัวคุณย่า ไปดูอาหารข้างในกัน
ไป
วันนี้วันธรรมดานะคะวันจันทร์ แต่อาจจะคงแบบว่าอาจจะใกล้วันหยุดหลายวันต่อเนื่องมาตั้งแต่ บ่ายโมงเนาะ
อืม
บ่ายโมงนิดๆตอนนี้บ่ายสองยังไม่ได้กินเลย
เพิ่งมาจานแรก
เพิ่งมา
จานแรกนะ จานแรกเมนูอะไรครับเนี่ย
เมนูข้าวคลุกปู
เป็นหอคอยใช่
เป็นหอคอย คอยนาน
นานนิดเดียวเอง เดี๋ยวรอจานต่อไป
จริงๆจริงๆ signature จริงๆถ้าอยากกินนะอยากจะกินมาม่า ต้มยำ คุณย่า
อืม
แต่เขาบอกว่าต้องมาตอนเย็น
อืม
เหมือนตอนเนี้ยเขาเครื่องยังไม่พอ
อืม
อดไปจ้ะ
ไม่เป็นไรไว้
ไว้มาใหม่
มากินใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน
จ้ะ
เดี๋ยวให้ดูอีกชัดๆก่อนที่จะโดนกินนะครับ โอเค กินได้กินไปเลย เป็นไงบ้าง
หิว
<laughs> โอเคใช่ไหม เอา หอคอยมาตั้งงั้นเลยเหรอ อืม
ข้าวคลุกข้าว ปูอะข้าวกับปูอะ
อืม โอเคกินไปอร่อย และนี่นะครับ ได้มาแล้ว ผัดไทยหมูทอด
ต้นตำรับ
เป็น signature เลย ก็น่ากินอยู่นะ โอเค ไปกินละ
เทเปาะในที่สุดก็ได้กิน เป็นผลจากการอดทนและรอคอย จากคนเต็มร้านตอนนี้ไม่เหลือแล้ว แต่เราก็ยังจะนั่งอยู่ เพราะเราอยากกินเรามาเพื่อจานนี้โดยเฉพาะ
จานนี้ชื่อว่า
มาม่าต้มยำคุณย่า
เหรอมาม่าเหรอ
ใช่ ใช่ไหม เปิดเมนูก่อนนะ
อ่ะ อ่ะลองคุยดูสิ นี่มาม่าเหรอ
ใช่ มาม่าต้มยำคุณย่า
อืมอันนี้คือ
ปลาหมึกไข่
ว้าวเทบะ
แบ่งให้คนข้างๆก่อน
ไหนเส้นมาม่า อืม ซุยขึ้นไหมซุย
นี่บอกแล้วนะว่าไม่เผ็ดนะ
นี่คือชุดเล็กใช่ไหม
นี่คือชุดเล็กแล้ว ถ้าชุดใหญ่ใช่
และไม่เผ็ดด้วย อ่าเกือบไม่ได้กินแล้วไหมล่ะ
เพราะว่าถ้าเผ็ดจะกินไม่ได้
อืม อืม
ลำยอนมองโกขาเละ
<laughs> อ่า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  อ่าม้วนเข้าไปอ่า ระวังร้อนนะ รสชาติเป็นไง
อร่อย
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด เป็นแค่สี
อ๋อ
หรือยังคนไม่ทั่วไม่รู้
<laughs>
อร่อยอร่อย
โอเคไปกินแล้วนะ ไปละ